สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่เที่ยง Talk ค่ะวันนี้เที่ยง Talk พาคุณผู้ชมมาอยู่นอกสถานที่ค่ะมาดูภารกิจและก็ทำความรู้จักกับหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงค่ะซึ่งเรียกได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเราค่ะได้รับผลกระทบจากเรื่องของปัญหาควันไฟจากประเทศเพื่อนบ้านที่เข้ามาปกคลุมตอนนั้นถ้าใครยังจำได้ค่ะเรามีหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงที่เดินทางมาจากจังหวัดพิษณุโลกคุณผู้ชมคะที่มาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่กองบิน 56 อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะหน้าที่บทบาทของเขาตอนนั้นก็คือเรื่องของการคลี่คลายทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้วันนี้ค่ะก็เลยขออนุญาตมาพูดคุยกับหน่วยปฏิบัติการฝูงบินฝนหลวงที่ตั้งอยู่ที่นี่ในช่วงของเดือนตุลาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมคะพูดคุยกับ วันนี้นั่งกันอยู่ 5 ท่านด้วยกันถือว่าเป็นตัวแทนของ หน่วยงานที่ลงมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ภาคใต้เลยละกันสวัสดีทุกท่านค่ะ ค่ะวันนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้แต่ละท่านเนี่ยแนะนำตัวกันเลยละกันว่าแต่ละท่านเนี่ยชื่อเสียงอะไรกันบ้างนะคะถ้าให้ดิฉันอธิบายหรือว่าแนะนำตัวคุณจะไม่หมดอ่ะท่านแรกเลยละกันค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศตรีไพโรจน์นวลหงส์ครับ ตำแหน่งที่นี่เป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงฝูงบิน 461 ที่ตั้งกองบิน 56 ครับ
ค่ะท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตใช้ไมค์หน่อยนึงค่ะ
ผมเรืออากาศตรี สวัสดีครับผมเรืออากาศตรีสุทธิชัยสุปินะเป็นหัวหน้าชุดช่างอากาศครับ
สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศเอกอัครินทร์จารุกิจพงศ์ครับ เป็นเจ้าที่ขนส่งทางอากาศครับ
สวัสดีครับ ผมพันจ่าอากาศโทธวัชชัยกุลาชัยครับตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่สื่อสารประจำอากาศยานครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งอยู่ห่างไกลแล้วหน่อยนึงขออนุญาตส่งไมค์หน่อยนึงนะคะ
สวัสดีครับผมเรืออากาศโทจิตรพลลงประสานครับเป็นนายทหารนิรภัยประจำหน่วยบินครับ
ค่ะวันนี้ครบเลยนะคะคุณผู้ชมทั้งในส่วนของกัปตันค่ะเจ้าหน้าที่ผู้ช่วยนักบินแล้วก็เจ้าหน้าที่สื่อสารรวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆที่ตั้งอยู่ตรงนี้นี่จะบอกเลยว่าเป็นแค่บางส่วนเทปที่เรานั่งบันทึกอยู่ณเวลานี้เพิ่งผ่านพ้นช่วงการคลี่คลายสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ภาคใต้ไปจะพยายามทำให้ทุกๆท่านไม่เครียดเพราะว่าเมื่อกี้พูดคุยกันนอกรายการค่ะทุกท่านบอกว่านี่เป็นครั้งแรกสำหรับการพูดคุยออกอากาศรายการทีวีใช่ไหมคะ
ครับผม
สาวๆวันนี้อาจจะแบบจ้องหน้าจอเป็นพิเศษหน่อยนึงนะคะทุกๆท่านวันนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันสำหรับการพูดคุยกับพี่ๆนักบินนะคะจากหน่วยปฏิบัติการฝูงบิน 461 จังหวัดพิษณุโลกถามถึงเรื่องของบทบาทหน้าที่ก่อนเลยแล้วกันค่ะว่าหน่วยปฏิบัติการฝูงบิน 461 เรามีบทบาทหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ ถ้าเราไม่ได้มาในพื้นที่ของภาคใต้อะบทบาทหน้าที่ที่เราตั้งฐานประจำอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก
อ๋อ
เราทำอะไรอยู่
ในพื้นที่ปกติใช่ไหมครับแล้วก็เตรียมความพร้อมในการรบปกตินะครับหน้าที่ปฏิบัติของฝูงบิน
ค่ะ
461 กองบิน 46 จริงๆแล้วมีหลายบทบาทหน้าที่มากเลยครับ
ค่ะ
ณตอนนี้เรามีเครื่องบินประจำ ของฝูงบินก็คือเครื่องบินลำนี้นะครับบล2กหรือเรียกว่า BT 67 นะครับ ภารกิจหลักๆใหญ่ๆก็เป็นภารกิจลำเลียงทางอากาศครับภารกิจดับไฟป่าควบคุมไฟป่านะครับ
ค่ะ
ภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวงแล้วนอกจากนี้ก็สามารถปฏิบัติภารกิจย่อยๆได้อีกเช่น โปรยเมล็ดพันธุ์ไม้ในพื้นที่ที่แบบว่า ป่าที่ไม่ค่อยมีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อก็คือทำหน้าที่ในการโปรยเมล็ดพันธุ์ไม้ได้ด้วยค่ะ
อ่า ใช่ครับ บนอากาศกลางอากาศนะครับแล้วก็มีสนับสนุนการโดดร่มเหินเวหา
ค่ะ ค่ะ
แล้วอีกหลายหน้าที่นะครับภารกิจหลักๆที่เราปฏิบัติก็คือภารกิจการปฏิบัติการฝนหลวงครับ
ฝนหลวงใช่ไหมคะก็คือทั้งในส่วนของยามหน้าแล้ง
ครับผม
นะคะก็คือเราดูแลทั่วประเทศเลยไหมคะกัปตัน
ก็จะมีหน่วยปฏิบัติการทั่วประเทศครับทุกภาคของประเทศไทยนะครับแล้วแต่ว่าจังหวัดไหนมีการร้องขอยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของหน่วยงานพวกเราเรามีหน้าที่ในการสนับสนุนการทำงานของหน่วยงานไหนเราขึ้นอยู่กับหน่วยงานไหนคะ
ผมก็ขึ้นตรงกับกองทัพอากาศนะครับก็คือเป็นหน่วยงานของกองทัพอากาศ
ค่ะ
ขึ้นกับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพอากาศครับผมแล้วก็จะทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะนี่ถามแต่ละท่านเลยแต่ละท่านเนี่ยก็อยู่กับกองทัพอากาศมาถามเลยว่าใครใครอยู่นานสุดเลยสำหรับการทำหน้าที่ในหน่วยปฏิบัติการฝนหลวง
นี่ครับน่าจะเป็นพี่โรโบ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นพี่สุทธิชัยนานสุดเลยใช่ไหมคะกี่ปีแล้วคะพี่
ก็ตั้งแต่ปี 41 ที่รับเครื่องมาจากอเมริกามาครับผม
ค่ะ
ก็ถึงทำงานถึงปัจจุบันนี้ครับก็อยู่ในตำแหน่งของช่างอากาศเป็นหัวหน้าช่างอากาศครับ
ค่ะ
ก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ มีทั้งความลำบากและก็ที่มีความสุขหรืออะไรแต่ว่าที่ภูมิใจมากที่สุดคือได้ช่วยเหลือประชาชนในนามของตัวแทนของกองทัพอากาศครับ
ทีนี้ถามเลยแหละค่ะว่าทำไมตอนนั้นถึงเลือกมาอยู่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงแทนที่จะไปอยู่หน่วยงานอื่นๆถามเลยแล้วกัน
ถามผมใช่ไหม
ถามกัปตันเลยค่ะในฐานะหัวหน้าหน่วย
คือตอนตั้งแต่เป็นนักเรียนในเรืออากาศชั้นปีที่5นะครับผมเคยมาฝึกงานที่กองบินที่พิษณุโลกครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นก็เห็นพี่ๆเขา บินแล้วก็มีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินลำนี้นะครับณตอนนั้นเมื่อประมาณ10กว่าปีมาแล้วครับ
10 กว่าปีที่แล้วค่ะ
แล้วก็เห็นพี่ๆเขาทำฝนหลวงครับ ก็บ้านผมจริงๆก็ทำการเกษตรด้วยครับก็เห็นเมื่อก่อนเด็กๆก็เห็นเครื่องบินบินผ่านบ้านตอนนั้นไม่รู้ว่าเป็นเครื่องบินอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
จนมารู้อีกครั้งหนึ่งตอนที่มาฝึกงานอยู่ที่พิษณุโลกครับ
ค่ะ
ก็รู้ว่าที่นี่เป็นฝนหลวงก็เกิดแรงบันดาลใจครับก็อยากจะเป็นตัวแทนของ ชาวบ้านในหมู่บ้านบ้างครับ
ค่ะ
อยากจะมาบินช่วยเหลือประชาชนของหมู่บ้านเราเอง
ค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังสามารถช่วยเหลือประชาชนทั่วทั้งประเทศได้อีกครับ
บ้านกัปตันเจอภัยแล้งไหมคะถามจริงๆ
หน้าแล้ง
ตอนนั้นอยู่จังหวัดอะไรคะ
ผมอยู่จังหวัดสุโขทัยครับ
อยู่สุโขทัยสุโขทัยอาจจะไม่เจอเรื่องของความแห้งแล้งมาก
ก็เจอครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าแล้งก็จะแล้งช่วงหน้าน้ำก็น้ำท่วมครับ
ค่ะ
ก็จะมีภัยพิบัติช่วงนั้นนะครับช่วงที่ผมยังเด็กๆอยู่ครับ
ค่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของโครงการฝนหลวงนะคะซึ่งอาจจะบอกเลยว่าด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประสงค์นิกรชาวไทยอย่างหาที่สุดไม่ได้จริงๆแล้วก็กว่า 60 ปีคุณผู้ชมคะที่โครงการฝนหลวงเกิดขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ บำบัดความทุกข์ของคนไทยเราได้ทั่วประเทศเลยถามเลยว่าเราถือว่าเป็นบุคคลที่ สนองนะคะให้กับพระองค์ท่านสำหรับการเป็นตัวแทนของพระองค์ในการมาคลายความทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน กัปตันรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้ทำงานบทบาทหน้าที่ตรงนี้
ผมต้องดีใจอย่างหาไม่รู้จะหาคำอะไรมา อธิบายได้นะครับเพราะว่า สามารถทำงานสนองเบื้องพระยุคลบาทนะครับของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
โครงการของพระองค์ท่านสามารถช่วยเหลือประชาชนพระสงฆ์นิกรได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าผมเป็นผู้ปฏิบัติผมสามารถเห็นได้เลยว่าก่อนเราปฏิบัติการเนี่ยพื้นที่ตรงนั้น เกษตรกรเนี่ยไม่มีน้ำใช้พื้นที่นาข้าวแห้งแล้งแต่ว่าพอเรามาปฏิบัติการปุ๊บ เพียงไม่กี่วันนะครับก็มีฝนตกมาแล้วก็ประชาชนเห็นรอยยิ้มของประชาชนเนี่ยผม
ค่ะ
คือรับรู้ได้เลยครับว่า สิ่งที่พระองค์ท่านทรงดำริมาเนี่ยมีผลประโยชน์ต่อประชาชนจริงๆครับ
ค่ะท่านอื่นล่ะคะรู้สึกยังไงบ้างที่เราได้สนองสำหรับการทำงานให้กับพระองค์ท่านสำหรับพระราชดำริหรือว่าด้วยความพระเมตตาของพระองค์ท่านพี่สุทธิชัย
ก็เหมือนกับที่กัปตันได้พูดไปแล้วนะครับก็ ในส่วนลึกของจิตใจจริงๆนี่ที่เห็นรอยยิ้มจากประชาชนที่ว่าเดือดร้อนแล้วก็มีฝนลงมาอะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าจะหาที่เปรียบไม่ได้ครับผมมีความภูมิใจในจุดนี้ครับ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ส่วนอื่นๆแล้วคะอยากถามความรู้สึกทุกคนจริงๆ
รู้สึกภูมิใจครับ
ค่ะ
ก็จริงๆบ้านผมก็แห้งแล้งเหมือนกันนะ
อยู่จังหวัดอะไรคะตอนนั้น
ผมจริงๆผมอยู่จังหวัดเลยนะฮะแต่ว่าพื้นที่ผมจะใกล้เคียงติดกับเพชรบูรณ์พิษณุโลกหน่อย
โอ้ ค่ะ
ช่วงนั้นก็คือแถวบ้านจะแห้งแล้งเพราะผมทำเรื่องเกษตรกรรม
คือ หน้าหนาวก็หนาวล่ะหน้าแล้งก็คือแล้งเลย
หนาวหนาวครับแล้งไปเลยครับก็จริงๆก็ผมก็ภูมิใจครับที่ได้เป็นตัวแทน
ค่ะ
ของชาวบ้านที่มาทำในส่วนนี้เพราะว่าแถวบ้านผมก็ชอบมาถามบางทีบอกว่า
ค่ะ
เมื่อไหร่จะฝนจะมารออยู่อะไรเงี้ยแต่พอทีนี้เราได้ปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ทำ ฝนหลวงให้เขาอะ เราก็จะเห็นว่า เกษตรกรแถวนั้นเขาจะดีใจมาก
ค่ะคือทุกคนรอคอย
จะมีถามข่าวๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับเขาจะถามว่าเหนื่อยไหมทำงานหน้าที่ตรงนี้เหนื่อยบ้างหรือเปล่าจริงๆความรู้สึกผมนะว่า ถ้าได้เห็นรอยยิ้มแล้วเห็นผลที่เราปฏิบัติงานนี้มามันคุ้มค่ามันไม่เหนื่อยอะครับจริงๆครับ
ค่ะต้องถามโคไพลอตบ้างนั่งอยู่ไกลซะหน่อยนึงคุณผู้ชมคะแต่ไม่เป็นไรค่ะอยากจะให้ทุกคนได้พูดคุยเล่าถึงความรู้สึกจริงๆค่ะ
ครับสำหรับผมก็ภูมิใจนะครับจริงๆแล้วตัวชี้วัดของเราไม่ใช่แค่ฝนตกครับมันอยู่ที่รอยยิ้มของประชาชนครับ
ค่ะแต่ละคนเคยได้มีเข้าเฝ้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบ้างไหมคะ
ของผมก็ครั้งที่มี
อย่างใกล้ชิดเลย
อย่างใกล้ชิดก็ตอนรับกระบี่ครับหลังจากเรียนจบจากโรงเรียนนายเรืออากาศครับก็เป็นเพียงครั้งเดียวอ๋อแล้วก็ตอนสวนสนามราชวัลลภครับ
ค่ะ ค่ะ ครั้งเดียว ค่ะ
อีก2ครั้งครับผม
ค่ะแล้วก็หลังจากที่เราเข้ามาทำหน้าที่ในส่วนของฝูงบินฝูงเหลืองของฝนหลวงแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสเข้าเฝ้าบ้างไหมคะ
ยังเลยครับ
ยังเลยใช่ไหมคะคิดว่าอยากจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตไหมคะในฐานะที่เราเป็นตัวแทนของกองทัพส่วนงานหนึ่งที่เรียกว่าได้ถวายงานให้กับพระองค์ท่าน
จะ จริงๆเราทำงานเราไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรตอบแทนนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติเป็นไปได้นะครับ พวกผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนคงจะมีความสุขมากที่สุดในชีวิตนะครับผม
ค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมนั่งฟังหรือว่าตั้งใจฟังดีๆค่ะจะได้ยินเสียงกัปตันไพโรจน์เสียงสั่น อันนี้คือสั่นต้องถามเลยว่าสั่นนี่คือด้วยความตื้นตัน
ใช่ครับ
ในบทบาทหน้าที่ของเราเองด้วย
ครับผม
ค่ะในส่วนของฝูงบิน461ที่เราตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกของ ศูนย์ฝ่ายของฝนเหลืองเรามีเจ้าหน้าที่อยู่เยอะไหมคะกัปตันคะ
ของฝนหลวงใช่ไหมครับชุดปฏิบัติการจริงๆหนึ่งหน่วยที่เราออกปฏิบัติการเนี่ยจะมีทั้งหมด19คนจะแบ่งหน้าที่แต่ละส่วนกันไปครับหน้าที่แตกต่างกันไปครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือการออกปฏิบัติหน้าที่แต่ละพื้นที่แต่ละครั้ง
ครับ
ก็จะมี19นายนี่แหละ
19นายแต่ว่าเราก็จะไปสมมติเราไปหลายจังหวัดหลายหน่วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องหนึ่งอ่ะ19คนนะครับแต่ก็จะมีหลายเครื่องที่ออกพร้อมกันอย่างเช่น2เครื่องบิน3เครื่องบินอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ก็แล้วแต่ถามเลยว่าความยากง่ายหรือว่าพื้นที่ไหนที่เราลงไปทำงานแล้วโอ้โหมันหินสุดมันยากสุดเลยแล้วกว่าจะได้ทำฝนหลวงเนี่ยมันต้องรอคอยนานที่สุดพอจะจำได้ไหมคะว่าเป็นที่ไหน
จริงๆมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะครับเวลาทำฝนก็คือถ้าอากาศมันไม่ดีจริงๆเนี่ยเราก็
ค่ะ
ประชุมกันแล้วว่ามันไม่คุ้มกับผลที่จะได้รับนะครับเราก็จะ standby รอสภาพอากาศก่อนจะไม่ทำการขึ้นบินนะครับ ส่วนความยากง่ายผมว่ามันอยู่ที่การบินมากกว่าครับเพราะว่าเครื่องบินปกติเขาจะสอนมาว่าเราจะไม่บินเข้าเมฆกันเพราะว่ามันเกิดอันตรายทั้งจากทัศนวิสัยในการมองเห็นบนท้องฟ้า
ค่ะ ค่ะ
หรือว่า ความลำบากในการบินในเข้าก้อนเมฆเวลาที่มันเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับซึ่งเราก็เห็นว่ามันอันตรายอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีเนี้ย เครื่องบินที่เราปฏิบัติการอยู่เนี่ยมันจำเป็นที่เราจะต้องบิน ไปในก้อนเมฆเพราะว่าเราต้องการ
ค่ะ
ทำให้ฝนในก้อนนั้นเนี่ยมันตกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบางทีเราก็บินเข้าไปเราโปรยสารฝนหลวงเข้าไปปุ๊บเนี่ย
ก็คือการโจมตีก้อนเมฆค่ะ ค่ะ
เมฆมันมารวมกัน เราต้องช่วงชิงจังหวะในการลงสนามด้วยครับเพราะว่า
ก็คือต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าจะบินแบบโอ้โหเห็นก้อนเมฆก็ขึ้นบินหรือว่ายังไงก็มันก็ต้องมีลำดับขั้นตอนของมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ลำดับขั้นตอนใช่ครับ
ค่ะต้องถามเลยว่าการทำฝนหลวงแต่ละครั้งที่เราขึ้นบินแต่ละครั้งเนี่ยค่ะมันจะมีลำดับขั้นตอนเยอะแยะมากมายแค่ไหนได้คะกัปตัน
เอาทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทั้งหมดมันเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับ เราจะทำงานร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเขาจะมีหน่วยของนักวิชาการทำการปล่อยบอลลูนขึ้นไปนะครับเพื่อตรวจวัดสภาพอากาศประมาณสถานการณ์ก่อนว่าวันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณ9โมงของแต่ละวันครับเราก็จะทำการบรีฟการปฏิบัติร่วมกัน
ค่ะ
เขาจะนำผลข้อมูลสภาพอากาศณตอนที่ปล่อยบอลลูนตอนเช้านะครับมาแถลงให้เราฟัง
ค่ะ ค่ะ
ว่าวันนี้ความชื้นเป็นอย่างไร ระดับฐานเมฆเป็นยังไงอุณหภูมิและทิศทางลมเป็นยังไงนะครับเพื่อให้หน่วยบินของเราเนี่ยวางแผนการบินร่วมกันว่าเราจะบินทางทิศทางไหนแล้วพื้นที่ร้องขอของเกษตร
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พื้นที่เกษตรเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเพื่อที่จะให้ ฝนตกให้ตรงตามพื้นที่เป้า
ให้ตรงจุด
ให้ตรงจุดตามพื้นที่เป้าหมายที่วางไว้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็พอเราขึ้นบินขึ้นไปนำเครื่อง take off ขึ้นไปนำสารฝนหลวงขึ้นไปเนี่ยค่ะเราจะบินวนเนี่ยสักกี่นาทีได้คะกัปตันสำหรับการปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้ง
ครับ การปฏิบัติฝนหลวงมาแล้วแต่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนหลักๆมันมีอยู่3ขั้นตอน
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนที่1คือการเลี้ยงให้อ้วนครับ ก่อกวนครับขอประทานอภัยก่อกวนก็คือเริ่มจากใช้เกลือปกติที่เราทานกันนี่แหละครับโปรยในพื้นที่บนท้องฟ้าที่มีความชื้นเหมาะสมนะครับมันก็จะดูดความชื้นรวมก่อตัวเป็นก้อนเมฆครับขั้นตอนที่ 1ขั้นตอนที่2เราจะขึ้นปฏิบัติอีกครั้ง
ก่อกวนก้อนเมฆก่อน ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นขั้นตอนเลี้ยงให้อ้วนครับก็คือก้อนเมฆที่เราทำในขั้นที่1เนี่ยเราจะใช้สารที่เมื่อโปรยแล้วโดนความชื้นบนอากาศเนี่ยจะมีคุณสมบัติคายความชื้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะเหนี่ยวนำให้ ก้อนเมฆก้อนเล็กๆที่เราทำในขั้นตอนที่1เนี่ยมารวมกันเป็นก้อนเมฆที่ใหญ่ขึ้นครับพร้อมที่จะตกเป็นฝน
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นช่วงบ่ายเราก็จะทำการขึ้นบินอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
เพื่อทำการปฏิบัติขั้นที่3ก็คือขั้นตอนโจมตีครับขั้นตอนนี้จะเป็นการโปรย ยูเรียหรือว่าน้ำแข็งแห้งที่ใต้ฐานเมฆครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือก้อนเมฆที่พร้อมจะตกถึงพื้นแต่บางทีมันไม่ตกตามพื้นที่เป้าหมายครับ
ก็คือไปเร่งให้มันตกว่าอย่างนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้ายไหมคะ
ให้เร่งเร็วขึ้น ขั้นตอนสุดท้ายครับ
ค่ะ
หรือบางทีมันก็ตกแต่ว่าไม่ถึงพื้นครับเราก็ไปเร่งปฏิกิริยาการตกให้มันรุนแรงมากขึ้นนะครับให้ตกตามพื้นที่เป้าหมายครับ
ค่ะ ค่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะการทำฝนเทียมมันเป็นอันตรายไหมฝนที่ลงมาหรือว่าน้ำฝนที่ลงมามันเป็นอันตรายสำหรับคนที่สัมผัสผิวหนังไหมหรือว่าดื่มกินเข้าไปโดยที่ไม่รู้ไหมคะ
อันนี้ไม่มีอันตรายแน่นอนครับเพราะว่าทางศูนย์วิจัยเขาคิด
ค่ะ
สารที่มาใช้ในการฝนหลวงเนี่ยเขาวิเคราะห์ไปแล้ว
ค่ะ
ในหลวงเอง ในหลวงท่านก็มี อะไรให้นักวิชาการนะครับทำการวิเคราะห์แล้วก็ผลิตสารต่างๆออกมาเนี่ยแล้วก็มีการทดลองหลังการปฏิบัติด้วยนะครับว่าฝนที่ตกออกมา
ค่ะ
มีการนำมาตรวจนะครับว่าไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีสามารถดื่มกินได้ปกติครับ
ค่ะ ค่ะนี่คือเรื่องราวของฝนหลวงช่วงแรกที่เราจะคุยกันแค่นี้ก่อนคุณผู้ชมคะแต่ว่าช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องของความรู้สึกกันต่อโดยเฉพาะการปฏิบัติภารกิจแต่ละพื้นที่อย่างพื้นที่จังหวัดสงขลาช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทราบมาว่ามีหลายคนเลยค่ะที่เรียกว่าชื่นชมกับการทำงานการปฏิบัติหน้าที่สำหรับการแก้ปัญหาหมอกควันไฟป่าจากอินโดนีเซียที่พัดเข้ามาปกคลุมซึ่งถือได้ว่าค่ามลพิษในอากาศสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยที่เยอะที่สุดก็คือที่หาดใหญ่ที่สงขลาได้เลยค่ะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีหลายคนค่ะเข้ามาแสดงความยินดีชื่นชมการทำงานเดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกของพวกเขาเหล่านี้กันนะคะว่าวันนั้นเนี่ยพวกเขาแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้างเคยมีคนมาแสดงความยินดีแบบนี้กับพวกเขาหรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ